สวัสดีครับผม Alee Vlog ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมจุดชมวิว หาดสำราญเพื่อที่จะได้มองทัศนียภาพได้รอบๆดูรอบๆผมนะครับ ด้านหลังเพื่อนๆคงจะเห็น ขอบชายทะเลแถวนี้แล้วนะครับ แต่ยังไม่แค่นี้ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวดูบันไดตรงด้านหน้าก่อน นี่ครับความสูงของบันได สูงขึ้นไปครับสูงขึ้นไป เดี๋ยวจะขึ้นไปบนนี้กัน เพื่อที่จะมองจุดชมวิวนะครับทางขึ้นจุดชมวิวทะเลหาดสำราญ ดูได้รอบๆเลยครับ บริเวณนี้ก็เริ่มเห็นเกาะแก่งนะครับ ด้านหลัง แต่ข้อมูลที่ได้มาก็คือจะบอกว่าเห็นได้รอบพื้นที่แถวนี้เลยครับเห็นได้รอบทะเลแถวนี้เลย โอ้โหยังต้องเหนื่อยเยอะครับ <coughs> บริเวณนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับมีขอบทะเลละ ผมว่าถ้าขึ้นไปสุดไปมากกว่านี้สูงไปมากกว่านี้ เราคงต้อง เหนื่อยแน่ๆใช่แล้วครับ แต่เราจะเห็นภาพสวยงามได้ชัดกว่านี้ครับ ขึ้นต่อดีกว่า หาภาพสวยกัน ตามข้อมูลบันไดมี99ขั้นนะครับแต่ผมลืมนับว่ามีกี่ขั้น99ขั้นนี้ก็คือเฉพาะขาขึ้นนะครับขาลงไม่รวม ครับผมกับวิวด้านบนนะครับ ฮะเป็นทะเลนะครับ เป็นภูเขาบริเวณนี้รู้สึกจะเป็นอ่าวมานิดนึง นะ ทะเลใครไม่เอาอ่าวก็มาเอาที่นี่นะได้
ตัวนี้อยากให้ลองไหม โอ้ยเจ้าตัวลงเหรอ
ฝั่งนี้ติดต้นไม้ครับเดี๋ยวผมเดินไปอีกนิดนึง ครับหลังจากขึ้นภูเขามาเราก็จะเห็น ด้านข้างก็จะเริ่ม ทำที่ จุดชมวิว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาเดินดูบริเวณข้างหน้า ที่นี่ก็มีวิวนิดหน่อย อีกฝั่งเป็นภูเขาครับ ล้อมรอบป่าชุ่มชื่น ครับเพื่อนๆวิวเมื่อกี้ที่ต้นไม้บดบังอยู่ครับ อ๋อเป็นทะเลแล้วก็ด้านหน้าเป็นทะเลใหญ่ครับมีหาดทรายอยู่ฝั่งนู้น ก็เลยมานี่นิดนึง ฝั่งนี้ก็จะเป็นชายคลอง ที่เราเห็นเป็นภูเขาไกลๆสูงๆนั่นคือเกาะนะครับนั่นคือเกาะทั้งนั้น เราไปถึงฝั่งนู้นครับ สวยงามครับคุ้มค่าเหนื่อย ชายฝั่งนึงก็เป็นภูเขาและเป็นภาคพื้นที่ที่ทำเกษตร อันนี้จะเป็นทางขึ้นมานะครับใช้รถขึ้นมาได้แต่ว่าค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ด้านหน้าเราก็เป็นชาวบ้านกำลังทำงานอยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปสอบถามข้อมูลชาวบ้านก่อนนะเพื่อนนะ ครับผมหลังจากสอบถามข้อมูลชาวบ้านแถวนี้นะครับผมก็ได้ความว่าบริเวณนี้ เป็นจุดสูงสุด ของแถวนี้ที่จะสามารถมองเห็น ชายทะเลบริเวณหาดสำราญได้นะครับก็คือหาดสำราญในอำเภอเนี้ยสามารถมองเห็นรอบๆได้ก็จุดนี้จุดสูงสุดนะครับชาวบ้านก็ตอนนี้กำลังทำงานนะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์กับวัดนะครับ ครับคุณพี่อะไรครับ
คุณพี่ประพักษ์ครับ
ประพักษ์ครับผมกับ
จำลอง
จำลองนะครับครับผม ขอบคุณคุณพี่สองคนมากนะครับที่ให้ข้อมูลขอบคุณมากครับผม
ครับ
รถทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคนขับรถนะครับ เนี่ยฮะเสียงง้อฮะเดินเหนื่อยเลยคนนี้ครับกลับมาเลย ด้านหน้ายังมีจุดชมวิวนิดนึงนะครับก็คือพื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมาก อยากให้เพื่อนๆที่ได้รับชมอยากได้มาตรงนี้จังนะครับกำลัง เพิ่งสร้างกำลัง virgin นะครับ ยังไม่มีการบุกรุก สงสัยผมคงเป็นเจ้าแรกๆเลยที่มาที่เนี่ย ตรงนี้จะเป็น ศาล พระพุทธรูปฮะที่ประดิษฐานพระพุทธรูป นะครับขอบรอบรั้วกำแพง โอ้โห ครับผม ทิวทัศน์ครับ น้ำทะเลครับ ด้านหน้า ส่องแสงมาก็คือจากทะเลจากโน่นมานี่ ระยะทางประมาณ10 กิโลแต่เราเห็นมาจากไกลเลย อันนี้เป็นพื้นที่จุดชมวิวนะครับ ยัง virgin นะฮะยัง virgin ยังไม่ได้ถูกบุกรุก ครับผม เดี๋ยวหลังจากอยู่ข้างบนเสร็จเรา ขอลงข้างล่างก่อนนะครับ รู้สึกขาสั่นครับ ขึ้นมาแล้วอีก99ลงกลับไปอีก99ผมไม่อยากประหยัดเวลาฮะ อยากทำคลิปต่อไปเพื่อนๆดู เดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างอีกทีดีกว่าครับผม
ดูหน้า ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ครับผมหลังจากที่เรามองจุดชมวิวด้านบนลงมาด้านล่างนะฮะ บริเวณด้านล่างที่ผมให้เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้บริเวณนี้มีร้าน อาหาร นั่งชิลครับผม เยอะเลย ตรงนี้ก็ คงจำเกาะตรงนี้ได้เนาะ เมื่อกี้เป็นเกาะสัมปทานรังนกเกาะเหลาเหลียงครับ ครับผม ดูชายหาดบริเวณรอบๆตอนนี้ก็ มานั่งพักผ่อนนิดนึงเรามองจากมุมไกลแล้วมามองใกล้ๆหน่อย เห็นได้บ้างปะ ช่วงนี้ ช่วงมรสุมครับทะเลหาดทรายจะไม่สวย มากแต่ก็คือยังสัมผัสความ virgin ยังได้อยู่นะครับผม ต่อไปคลิปหน้าพาไปไหนดีตอนนี้เสียงเพลงดังมากครับ ครับผม